ครับก็มา EP ที่ 2 นะฮะ ผสมปูนรอบแรกนี่ก็จะใช้เป็นปูนเสือเขียว1ส่วน ปูนนกเพชร1ส่วน แล้วก็ทรายร่อน1ส่วนนะฮะ อัตราส่วนก็จะเป็นปูน2ส่วนทรายร่อน1ส่วนนะครับ ผสมให้เข้ากันนะฮะ ผสมให้ออกมาเป็น เนื้อปูนอย่าให้เหลวนะครับให้เป็นออกเป็นประมาณนี้นะครับ
เอาใจอีแม่ได้หนาเวทีค่ะพี่น้องฟังไล่พินมวนจากท้องเบ
เป็นน้ำหน่อย นะฮะอย่าให้เหลว
นี่คือหลานชายแท้ๆของคุณพ่อท่องใสทับถนน
ก็ประมาณนี้แหละครับ จากนั้นก็
ตำนานพิณสองสายตำนานพิณไฟฟ้าดวงแรกแห่งประเทศไทย
นำมาเทแบบ นะฮะ เทรอบแบบทราย เทให้ ปิดทรายให้สนิทเลยนะฮะอย่าให้มีช่อง ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ขอบแบบทรายรอบๆแบบทรายต้องทาไอ้นั่นด้วยนะทา
ตายระบาดนี่คือสอบเงินได้
น้ำมันฮะน้ำมันเครื่องเก่า
อย่าเฝ้าเด้อป๋าอย่าเฝ้า
ทารอบๆเพื่อไม่ให้ปูนติดกับแผ่น
บ่มีเงินโอ้บ่มีมือ
ที่เราวางนะฮะ
เออได้อยู่ได้อยู่
อย่าลืมนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมไม่ได้ ทานะครับ รอบนี้เราจะใช้ปูน1ส่วนทราย1ส่วนนะฮะ ทรายร่อนละเอียดเหมือนเดิมนะครับปูนก็ใช้เหมือนเดิมครับปูนเสือเขียวกับปูนนกเพชรนะฮะ ผสมกันในอัตราส่วนนะฮะให้ได้ประมาณปูน1ส่วนทราย1ส่วนนะครับ เนื้อปูนก็ให้ได้ประมาณนั้นนะฮะ จากนั้นก็ ตัดลวดครับ เพื่อ เพิ่มความแข็งแรงให้กับกระถางนะฮะตัดลวดมา หลายๆรอบครับหลายๆวง ลวดก็จะประมาณนี้นะครับ เส้นประมาณนี้ ส่วนผมจะใส่3วงนะครับข้างบนตูดวงหนึ่ง แล้วก็ตรงกลางอีกวงหนึ่งนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ เทปูนรอบๆครับ เทเยอะๆหน่อยนะครับ เทเยอะๆเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะ ปาดปูนขึ้นข้างบนฮะ ถ้าไม่ถนัดก็ใช้มือครับผม ก็ใช้มือฮะ
อะ
ปกติผมก็ใช้มือ
เบิด เบิดเบิดแล้ว
ทำแบบนี้นะครับปาดขึ้นข้างบน
ติบท้องเบ 12 บาท
ส่วนก้นกระถางด้านบนก็เทปูน ให้เต็มครับ จากนั้นก็เอาเกียงปาด ปูนฮะปาดปูนให้เรียบ นะครับ แล้วก็ส่วน ที่ยังไม่เต็มแล้วก็ เอาปูนมาโปะให้เต็มนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ
เอาใจอีแม่ด้านหน้าเวทีค่ะพี่น้องฟังไล่พินมวลจากท้องเบ นี่คือหลานชายแท้ๆของคุณพ่อท่องใสทับถนน ตำนานพินสองสายตำนานพินไฟฟ้าดวงแรกแห่งประเทศไทยค่ะ
จากนั้นก็ใช้แบบครับ ทำการหมุน เช็คดูนะครับ
ได้ระบาดนี้คือเสียเงินได้
องศาการหมุนนะฮะ ต้องนิ่งนะครับ
อย่าเป่าเด้อป๋าอย่าเป่า
จับแบบเอียงประมาณไหนก
บ่มีเงินโอ้บ่มีมือ
็
เนี่ย
ให้อยู่ประมาณนั้นตลอดนะครับ อย่าให้เทไปข้างหน้าหรือเทไปข้างหลัง มากจนเกินไปนะครับ ส่วนปูนที่ไหลลงมานะฮะ ก็ใช้มือโกยขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับปูนที่ไหลลงมา ใช้มือปาดขึ้นข้างบน นะครับ เราก็ดึงแบบหมุนรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้จนกว่าผิวกระถางเราจะเต็มนะครับ พอเต็มแล้วเราก็หมุนยาวๆสัก2รอบ จากนั้นก็ยกแบบนะฮะ ส่วนปูนที่เหลือก็เก็บ ไปใช้ต่อนะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะเติมก้นกระถางนะครับ ก้นกระถางยังไม่เต็มนะฮะ ก็จะใช้ปูน เทลงบนก้นกระถางส่วนบนนะครับ ปูนตัวเดิมนะฮะ ถ้า เนื้อปูน เหนียวจนเกินไปเราก็เติมน้ำนะฮะ เติมน้ำผสมใหม่นะครับ ให้ปูนมันออกเนื้อ หรือเหลวหมุนลื่นๆนะครับ แล้วก็ใช้ ปูนเหลวเท รอบๆกระถางอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฮะ
เพื่อไม่ให้
เบิด เบิดเบิดแล้ว
กระถางเพื่อไม่ให้แบบ
ติบท้องเบส
ตอนที่เราใช้แบบหมุนนะครับ
12 บาท
มันจะฝืด งั้นเราต้องเจือด้วยน้ำปูน เหลวนะฮะ เพื่อ ให้มีความลื่นในตอนที่เราหมุนนะครับ โทษทีครับ พอดีมีโทรศัพท์เข้า มาต่อกัน <coughs> ดึงครับ ดึง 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 หมุนดึงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆดึงไป
เอาใจอีแม่ด้านหน้าเวทีค่ะพี่น้องฟังไล่เพลงมวลจากท้องเบส
ปูนที่ เหลือข้างบนก็ ปัดออกนะครับ ใช้มือปัดออก
นี่คือหลานชายแท้ๆของคุณปอท่องใสทับถนน พินสองสายตำนานพินไฟฟ้าดวงแรกแห่งประเทศไทยค่ะ
<coughs> โอ้ยเสลดติดคอ ก็จะเห็นนะครับ ตีนกระถางก็จะเต็ม เริ่มเต็มแล้วนะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว
ได้แล้วบัดนี้คือเสียเงินได้
จากนั้นผมก็จะยกนะครับพอหมุนได้ที่แล้ว
อย่าเป่าเด้อป๋าอย่าเป่า บ่มีเงินบ่มีมือ
ผิวเรียบเนียนแล้วนะฮะ
แต่ตะแคงให้
ก็ ยกเลยนะครับ รอบนี้ เพื่อนๆก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผิวยังไม่เนียนก็หมุนรอบๆไปเรื่อยๆนะฮะ พยายามจับแบบให้นิ่งนะครับ องศาไหนองศานั้นนะครับ พยายามจับให้นิ่ง จากนั้นเก็บ ขี้ปูนนะครับข้างล่างเก็บให้เรียบร้อย นำไปใช้ต่อนะครับอย่าทิ้งนะฮะ รอบนี้ผมก็จะเติม ก้นกระถางอีกรอบหนึ่งเพราะว่าดูแล้ว ไม่สวยครับยังไม่เต็มดีสักเท่าไหร่ นะฮะ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับเทปูนเหลวรอบๆ รอบนี้ปูนออก น้ำหน่อยนะครับเพื่อจะเก็บความเงาของเนื้อกระถางนะครับ จากนั้นก็ดึงฮะเหมือนเดิมฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีความเงาขึ้นมาแล้วฮะ เพราะรอบนี้เราใช้ปูนออกเป็นน้ำหน่อย นะครับรอบสุดท้ายนะ รอบนี้เก็บงานนะครับ ไม่มีซ่อมแล้วนะครับ พยายาม เศษปูนนะฮะพยายามเก็บพยายามโกยออกนะครับข้างบน จากนั้นก็ หมุนจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ส่วนผมคิดว่า พอใจแล้วนะครับรอบนี้ ถ้าพอใจแล้วก็ยกแบบได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ผิวเรียบเนียน
ฮะ
ก็ทิ้งไว้สัก
เบิดแล้ว
คืนหนึ่งครับ
ตีบท้องเบส
พรุ่งนี้เช้าแกะแบบได้
12บาท
ขั้นตอนนี้ผมลืมถ่ายตอนที่ แกะแบบออกจากแผ่นรองนะฮะ ก็พอนึกได้ก็ ไม่ทันเสียแล้ว จากนั้นก็ยกแบบออกก็ได้จะได้ประมาณนี้นะครับผม ท้องกระถางข้างใน ก็จะมีทรายติดอยู่นะฮะแล้วก็ ทำความสะอาด ใช้กระดาษทรายแบบหนานะครับเก็บขอบปาก เก็บขอบปากให้เนียนนะฮะ
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วใหญ่ไม่เห็นใจบ้าง
ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม
รับรักพี่หน่อยน้องนางเห็นใจพี่บ้างเถิดแม่คุณ
จากนั้นก็นำไปตากแดด รูก้นกระถางต้องปิดนะครับ แห้งแล้วก็ลงสีครับ
ผมผ้าใครนี่ว่าหนาวคลายผิงไฟใครว่าทำให้อุ่น
ก็จะได้กระถางสวย <laughs> ก็จะได้กระถางอ่างบัวอ่างปลาสวยงามนะครับ
แม้หนาวรักเป็นทุนกอดใครก็ไม่อุ่น
ตามรูปเลยอันนี้ก็
หรอกน้องนา
ทำไว้ให้ลูกค้าครับ สวยงามพระราม 8สนใจแบบก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ รายละเอียดมีทุกแบบมีทุกรุ่นทุกราคานะครับ
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วใหญ่ไม่เห็นใจบ้าง
สนใจก็ จะทิ้งรายละเอียดใต้
หากแม้นได้กอดน้องนางเหมือนได้กิน
วิดีโอไว้นะฮะ ก็ ลองกดเข้าไปดู